โฆษณามากกับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาวันที่เจ็ดเพื่อน จนป่านนี้ยังไม่ทันได้เงินจักสลึงอยู่ โทรศัพท์ซื้อใหม่เพื่อนๆเอ้ย สิพังอีกแล้วจ้ะจะได้ซื้อใหม่อีกแล้ว พ่อบ้านมันก็ซื้อมาเยลินอยู่ว่าสิซื้อเฮ็ดอีหยัง จมเยลิน ตื่นเช้ามากันสวัสดี ก่อนสินอนกับฝันดี ซื้อใหม่เพื่อนๆเอ้ย สิพังอีกแล้วจ้ะจะได้ซื้อใหม่อีกแล้ว พ่อบ้านมันก็ซื้อมาเยลินอยู่ว่าสิซื้อเฮ็ดอีหยัง อืม จังไดล่ะ นี่เด้อจ้าเห็นไหมคะอันโฆษณามากกับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาวันที่เจ็ดเพื่อน จนป่านนี้ยังไม่ทันได้เงินจักสลึงอยู่ โทรศัพท์ สวัสดีตอน จ้าเพื่อนๆยายลินก็มาตำเครื่องยายลินคือเก่าล่ะจ้ะ เห็นบ่คะ มันหลุดมือมันก็เลยแตกจ้ะ นี่ลงยังยังจะจมมันยัง อ๋อทำนี่ละจ้ะเพื่อนๆ คลิปเดียวเฮ็ดเสริมซื่อๆดอกจ้ะ เฮ็ดเสริมมาหลายเดือนแล้ว ขายก๋วยเตี๋ยวเอาได้หลายกว่า น่าจะเพื่อนๆ มีงานเฮาอยู่เฮาก็เฮ็ดไป อืม จังไดล่ะ นี่เด้อจ้าเห็นบ่คะ จมให้ยายลินอยู่ ยายลินเฮ็ดหลุดมือแม่งดอกจ้ะเพื่อนๆเวลาถ่ายคลิป <laughs> แต่เครื่องนี้ก็ยังบ่ทันได้คืนอยู่ อืม จังไดล่ะ นี่เด้อจ้าเห็นบ่คะ ตำเครื่องคือเก่าล่ะจ้ะ สวัสดีตอน จ้าเพื่อนๆยายลินก็มาตำเครื่องยายลินคือเก่าล่ะจ้ะ เห็นบ่คะ อืม จังไดล่ะ นี่เด้อจ้าเห็นบ่คะ อ๋อทำนี่ละจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีตอน จ้าเพื่อนๆยายลินก็มาตำเครื่องยายลินคือเก่าล่ะจ้ะ เห็นบ่คะ จมให้ยายลินเพื่อนๆเอ้ย ลงก็บ่ได้เงินก็ลงไป ว่า ลงเล่นลงหัวไปซั่นล่ะเพื่อนๆ ลงก็บ่ได้เงินก็ลงไป ว่า ลงเล่นลงหัวไปซั่นล่ะเพื่อนๆ จมให้ยายลินเพื่อนๆเอ้ย โฆษณามากก็ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาวันที่เจ็ดเพื่อน จนป่านนี้ยังบ่ทันได้เงินจักสลึงอยู่ โทรศัพท์ลงก็บ่ได้เงินก็ลงไป ว่า ลงเล่นลงหัวไปซั่นล่ะเพื่อนๆ สวัสดีครับ จ้าเพื่อนๆยายลินก็มาตำเครื่องยายลินคือเก่าล่ะจ้ะ เห็นบ่คะ สวัสดีครับ จ้าเพื่อนๆยายลินก็มาตำเครื่องยายลินคือเก่าล่ะจ้ะ เห็นบ่คะ จมให้ยายลินอยู่ ยายลินเฮ็ดหลุดมือแม่งดอกจ้ะเพื่อนๆเวลาถ่ายคลิป <laughs> เอาส่ำนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆ โฆษณามากก็ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาวันที่เจ็ดเพื่อน จนป่านนี้ยังบ่ทันได้เงินจักสลึงอยู่ โทรศัพท์ยายลินขายก๋วยเตี๋ยวเอาได้หลายกว่า อีแต่เจ้าของเมียอิหยังเพิ่นน่ะเพื่อนๆขายก๋วยเตี๋ยวเอาได้หลายกว่า มาจากเพื่อนๆ มีงานเฮาอยู่เฮาก็เฮ็ดไป ขายก๋วยเตี๋ยวเอาได้หลายกว่า มาจากเพื่อนๆ มีงานเฮาอยู่เฮาก็เฮ็ดไป จมให้ยายลินเพื่อนๆเอ้ย บ่มีคลิปลงแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ จมให้ยายลินอยู่ ยายลินเฮ็ดหลุดมือแม่งดอกจ้ะเพื่อนๆเวลาถ่ายคลิป <laughs> อืม จั่งใดล่ะ นี่เด้อจ้าเห็นบ่คะลงก็บ่ได้เงินก็ลงไป ว่า ลงเล่นลงหัวไปซั่นล่ะเพื่อนๆ บ่มีคลิปลงแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีครับ จ้าเพื่อนๆยายลินก็มาตำเครื่องยายลินคือเก่าล่ะจ้ะ เห็นบ่คะ อืม จังไดล่ะ นี่เด้อจ้าเห็นบ่คะ จมเลยลิ ตื่นเช้ามากับสวัสดี ก่อนสินอนกับฝันดี จมให้ยายลินอยู่ ยายลินเฮ็ดหลุดมือแม่งดอกจ้ะเพื่อนๆเวลาถ่ายคลิป คลิปเดียวเสริมซื่อๆดอกจ้ะ เฮ็ดเสริมมาหลายเดือนแล้ว จมให้ยายลินอยู่ ยายลินเฮ็ดหลุดมือแม่งดอกจ้ะเพื่อนๆเวลาถ่ายคลิป อ๋อส่ำนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆ หลายก็เสียวเอาได้หลายกว่า มาจ้ะเพื่อนๆ มีงานเฮาอยู่เฮาก็เฮ็ดไป จมให้ยายลินเพื่อนๆเอ้ย อืม จังไดล่ะ นี่เด้อจ้าเห็นบ่คะ ตำเครื่องคือเก่าล่ะจ้ะ สวัสดีครับ จ้าเพื่อนๆยายลินก็มาตำเครื่องยายลินคือเก่าล่ะจ้ะ เห็นบ่คะ สวัสดีครับ จ้าเพื่อนๆยายลินก็มาตำเครื่องยายลินคือเก่าล่ะจ้ะ เห็นบ่คะ อืม จังไดล่ะ นี่เด้อจ้าเห็นบ่คะ มันหลุดมือมันก็เลยแตกจ้ะ นี่ลงยังยังจะจมมันยัง สวัสดีครับ จ้าเพื่อนๆยายลินก็มาตำเครื่องยายลินคือเก่าล่ะจ้ะ เห็นบ่คะ คลิปเดียว เสริมซื่อๆดอกจ้ะ เฮ็ดเสริมมาหลายเดือนแล้ว ตำเครื่องคือเก่าล่ะจ้ะ คลิปเดียว เสริมซื่อๆดอกจ้ะ เฮ็ดเสริมมาหลายเดือนแล้ว ซื้อใหม่เพื่อนๆเอ้ย สิพังอีกแล้วจ้ะสิได้ซื้อใหม่อีกแล้ว พ่อบ้านมันก็ซื้อมาเยลินอยู่ว่าสิซื้อเฮ็ดอิหยังลงก็บ่ได้เงินก็ลงไป ว่า ลงเล่นลงหัวไปซั่นล่ะเพื่อนๆ ซื้อใหม่เพื่อนๆเอ้ย สิพังอีกแล้วจ้ะสิได้ซื้อใหม่อีกแล้ว พ่อบ้านมันก็ซื้อมาเยลินอยู่ว่าสิซื้อเฮ็ดอิหยัง แต่เครื่องนี้ก็ยังบ่ทันได้คืนอยู่ อืม จังใดล่ะ นี่เด้อจ้าเห็นบ่คะลงก็บ่ได้เงินก็ลงไป ว่า ลงเล่นลงหัวไปซั่นล่ะเพื่อนๆ แต่เครื่องนี้ก็ยังบ่ทันได้คืนอยู่ มันหลุดมือมันก็เลยแตกจ้ะ นี่ลงยังยังจมมันยายก๋วยเตี๋ยวเอาได้หลาย